สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้เลยค่ะ สมัครผ่าน Gmail ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี YouTube มี ไอ จี นะคะ วันนี้เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่ TikTok นะคะ แล้วก็ลงมาที่เพิ่มคนดูสตรีมสดค่ะ แล้วมาเลือกบริการนะคะ สามารถเลือกบริการอะไรเลยก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ กลับไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลย แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร ขั้นต่ำเติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องทางต่อมาค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามได้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เมนูต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะ ก็สถานะก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะก็ใส่หัวข้อเรื่องค่ะ ใส่ข้อความแล้วกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูเมนูแนะนำเพื่อนกันค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วกดส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะได้รับรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ยอดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้หากใครสนใจค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ พูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ